เฮ้ยแบบนี้มันขี้โกงชัดๆเลยเฮ้ยเรื่องอื่นฉันยอมนะแต่เรื่องกินฉันไม่ยอมเด็ดขาด
อ่ะเช็คชื่อนะคะเด็กๆหนูดี
มาค่ะ
พรีม
มาค่ะ
ฟูฟิล
มาค่ะ
อ้าวแล้วแฝดอ่ะแฝด
มาแล้วค่ะครู
อ่ะมาแล้วเหรอแฝดอ่ะดิวเดีย
ไม่ใช่ค่ะครู นี่เดีย นี่ดิวค่ะ
อ๋อ นี่เดียนี่ดิว
ไม่ใช่ค่ะครู นี่ดิว นี่เดีย
โอ๊ย โอ๊ยปวดหัวไปหมดแล้วเดียดิวดิวเดียอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าว่าแต่ครูเลยหนูเองก็งงค่ะครูโอ้ยจะเหมือนอะไรกันขนาดนี้หน้าตาก็เหมือนกันทำผมเหมือนกันแต่งตัวเหมือนกันกระเป๋าก็เหมือนกันกิริยาท่าทางอะไรเหมือนกันไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะครูไม่ต้องเรียกเดียดิวหรอกค่ะเดี๋ยวสับสนเรียกคู่แฝดเนี่ยแหละค่ะยังไงตัวก็ติดกันอยู่แล้วค่ะ
จริงๆปวดหัวเนอะอ่ะงั้นครูขอโทษนะครูไม่จำอ่ะเอาเป็นว่าแฝดอ่ะแฝดไปนั่งที่ได้ค่ะแฝด อ่ะโอเคเริ่มเรียนนะคะเด็ก
ๆมีคู่แฝดมันดีอย่างนี้นี่เอง สอบแทนหน่อยนะ
คะแนนสอบออกมาแล้วนะคะนี่ห้องเรามีคนสอบตกคนหนึ่งด้วย
ฮะใครอะเธอเหรอ
ไม่หรอก
นี่คนที่สอบตกก็คือเด็กหญิงเดียค่ะ นี่เดียทำไมเธอถึงไม่ตั้งใจเรียนนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะครู นี่ดิว นี่เดียค่ะ
อุ๊ย เอาเป็นว่ามีแฝดคนหนึ่งที่ชื่อเดียเนี่ยสอบตกเดี๋ยวบ่ายนี้กินข้าวเสร็จรีบขึ้นมาสอบซ่อมที่ห้องนี้เลยนะคะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะครู
A few moments later.
เฮ้ย เมื่อไหร่เดียจะมาสอบซ่อมเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ดีเนาะ
อ้าวดิว เธอมาทำอะไรหรอ
ก็มาสอบซ่อมไง
อ้าวเดียไม่ใช่หรอที่สอบตก
ก็นี่ไงเดีย
เฮ้ยใช่เดียที่ไหนเธออะดิว
เฮ้ยอย่าพูดดังสิ ฉันอะมาสอบซ่อมแทนเดีย นี่อย่าบอกครูนะ ฉันอะไปก่อนนะ
อ้าวไปไหน อ้าวมาแล้วเหรอ อ่ะนั่งเลยนั่งเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เธอชื่ออะไรนะ
ก็เดียไงคะครู
เดีย คนที่สอบตกอ่ะเดียถูกแหมนึกว่าจะผิดตัวอ้าวตามเลยสอบค่ะ
A few moments later.
นี่เดียมาสอบซ่อมเรียบร้อยแล้วนะคะครูตรวจแล้วนี่ได้คะแนนเต็มเลยมากกว่าทุกคนในห้องเลยแล้วทำไมคราวที่แล้วตกเนี่ยไม่เข้าใจนะเนี่ยเดียทำดีก็ทำได้นี่
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เป็นคู่แฝดมันดีอย่างนี้นี่เอง
ป่วยก็ไม่กลัว
อ่ะเด็กๆคะนี่บ่ายนี้นะอย่าลืมนะตัวแทนห้องจะไปคัดตัวเป็นดรัมเมเยอร์นะใครนะดิวดิวโอ๊ยดิวช่วยยกมือหน่อยได้ไหมดิวอ่ะดิวเธอต้องไปคัดตัวดรัมเมเยอร์นะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเวลาบ่ายโมงตรงเพราะว่าถ้าพลาดเนี่ยเดี๋ยวห้องเราไม่มีตัวแทนเข้าใจไหมปีนี้ห้องเราต้องเป็นตัวแทนต้องเป็นดรัมเมเยอร์ให้ได้เข้าใจไหมคะ
เฮ้ อาหารกลางวันอร่อยมากเลยนะ
อร่อย
อร่อยมาก
มาก
นี่ดิวเป็นยังไงบ้างเธออะกินส้มตำปูปลาร้าไปหมดจานเลยอะ
ก็แซ่บมากเลยสิเธอ
นี่แบบนี้ระวังนะ
ระวังอะไรอ่ะ
ก็ระวังท้องเสียสิ ไปนั่งที่กันเถอะปะ เฮ้ย นี่มันบ่ายโมงแล้วนี่ดิวดิวดิวเธอต้องไปคัดตัวดรัมเมเยอร์
โอ้ยเพื่อนๆฉันไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้นะดิวงานนี้มันสำคัญมากเลยนะถ้าเธอไม่ไปห้องอื่นต้องชิงตำแหน่งดรัมเมเยอร์ไปแน่เลยอะโอ้ยแต่ฉันไม่ไหวจริงๆอะเดี๋ยวฉันจะไปเข้าห้องน้ำแล้วนะ
ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรดิวเดี๋ยวฉันไปคัดแทนเธอเอง
ฮะได้ด้วยเหรอ
ได้สิงั้นฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวฉันไปด้วย
เฮ้ยไปไหนอะ
ห้องน้ำสิ
อ้าว
A few moments later.
ดิวไหวไหมเนี่ยจะเข้าห้องน้ำไปกี่รอบอะ
7 รอบ
โอ้ยปูปลาร้านี่ทำผิดจริงๆเลยเนาะ
มาแล้วเพื่อนๆ
ตะแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงตะแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงเฮ้ยเดียเธอได้ไม้หนึ่งมาเลยเหรอ
แน่อยู่แล้ว
อ่ะดิวได้มาแล้วนะดิว
ขอบคุณมากนะ
นักเรียนคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆนี่ครูได้ข่าวแล้วนะห้องเราได้เป็นดัมเมเยอร์หมายหนึ่งของโรงเรียนเลยโอ้ยดิวใช่ไหมดิวเป็นตัวแทนห้องเราเก่งมากเลยนี่เก่งมากๆอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยตบมือสิคะนี่ดิวเก่งมากดิวเป็นดัมเมเยอร์ เก่งมาก
ค่ะครูเดี๋ยวหนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะครู
ดีมากจะดิว
หูยคู่แฝดมันดีอย่างนี้นี่เองขนาดท้องเสียยังให้คู่แฝดไปคัดตัวได้
ฮะอะไรใครท้องเสียคะใครท้องเสีย ฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะครูไม่มี
ไม่มีนะ
กินสองจ่ายหนึ่ง ลาลาป้าคะหิวแล้วค่ะเบรกนี้มีอะไรกินบ้างคะ
วันนี้มีป้าขายเป็นบุฟเฟ่ต์นะ
ฮะเฮ้ยโรงเรียนเรามีบุฟเฟ่ต์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยหัวละเท่าไหร่จ๊ะป้า
หัวละ59 บาทหนู
กินได้ไม่อั้นเลยใช่ไหมคะ
พริมแต่ว่าเรากินแค่นิดเดียวเองนะมันจะคุ้มหรอ
เฮ้ยฉันว่ามันก็คุ้มนะกินได้ไม่อั้นเลยแต่ว่าไม่รู้จะคุ้มสำหรับเธอหรือเปล่านะ
เฮ้ยงั้นเดียเดี๋ยวเราใช้แผนเดิมกันนะโอเค
ตกลงกินทุกคนนะป้าคะ5 คนค่ะ
ไม่ค่ะ4ค่ะ
อ้าวตกลง4หรือ5กันแน่เนี่ยหนู
4ค่ะหนูไม่กินค่ะงั้นหนูไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายเพื่อนๆ
อ้าวเดี๋ยว อ้าวไปไหนของเขาเนี่ย งั้น4 คนค่ะป้า
4เหรอ4เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยอ่ะ
มาแจกจานแจกจาน
จานสีสันมาก
ใช่มา
สีเขียวซะด้วยสวยมากเลยเอาผลไม้
ตักให้หน่อยตักให้หน่อย
จะกินหรอ
เดี๋ยวกินด้วย
โอ้ขนมกล่องใหญ่แล้ว
อุ้ยน่ากินมากเลย ได้เดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้
ใช้ที่คีบตักไม่ได้หรอ
ไม่ได้สิจะคีบได้ไง ใส่จานให้เลยแล้วกัน
กล้วยดีไหมเนี่ยมันเยอะมากเลย
มาเพื่อนกินกันเลย บุฟเฟ่ต์มันดีอย่างนี้นี่เองเนาะ
ป๊อปคอร์นเยอะมาก
จริงเอามาครบทุกอย่างเลยเนี่ยแทบทุกอย่างเลย
ก็มันอร่อยนี่
A few moments later.
คือแล้วเพื่อนๆไปตักเพิ่มกันไหม
แต่เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวมา
โอเคโอเคไปเราไปสั่งเพิ่มกัน
ไม่ต้องรอหรอก
ตัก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 
ตักส้มไปดีกว่า
เลยอ่ะ
เพื่อนๆหลบทางให้ฉันด้วย
ดิวไหนบอกไปเข้าห้องน้ำไงทำไมกลับมาเร็วจังอ่ะ เฮ้ย เดีย เฮ้ยแบบนี้มันขี้โกงชัดๆเลยเฮ้ยเรื่องอื่นฉันยอมนะแต่เรื่องกินฉันไม่ยอมเด็ดขาดลงไปป้าคะป้าคะคนนี้เขาขี้โกงค่ะนี่คนนี้นะคะเขาไม่ใช่คนแรกที่มากินเมื่อกี้ค่ะ
ฮะ อะไรของเธออะก็นี่ก็มันก็คนเดิมนี่หนูมาตักเลยมาตักเลยหนูจะกินอะไรเอาตักอีกตักอีกตักไปเลยตักไปเลย
เฮ้ยป้าเขาหน้าไม่เหมือนกันนะคะดูดีๆสิคะเนี่ยหน้าไม่เห็นเหมือนกันเลยค่ะป้า
เอ้าก็คนเดิมเนี่ยก็เมื่อกี้นี่ก็นี่แหละหนูเข้ามาหนูนั่นแหละคนใหม่เมื่อกี้นี่ยังไม่ได้มาตักเลยอะหนูอะเพิ่งจะมาเนี่ยหนูยังไม่จ่ายหนูออกไป
อะไรป้าหนูจ่ายแล้วนะคะ19 บาท
ไม่ใช่เมื่อกี้หนูไม่ได้เข้ามาหนูออกไปเข้ามาเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยป้าจำหนูได้ตักเลยตักเลยหนูจะกินอะไรตักเลย
เสียใจด้วยนะพริม
อุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดียดิวเขาหน้าเหมือนกันแต่เราหน้าไม่เหมือนตัวเองอะเหรอโอ้ยอะไรของป้าเนี่ยไม่กินก็ได้เสียตังค์ไปตั้ง59 บาท ซื้อหนึ่งใช้สอง เฮ้ยกระเป๋าดินสออันเนี้ยเบื่อแล้วอะใช้มาตั้งหลายปีอะอยากเปลี่ยนบ้างแล้วว่า เฮ้ยขอให้แม่ซื้อแม่ก็ไม่ยอมซื้อให้
เบื่อกล่องดินสอตัวเองจัง
เฮ้ยดิวสลับกล่องดินสอกันใช้ไหมฉันเบื่อของตัวเองอ่ะ
เออดีดีฉันก็เบื่อของฉันมากเหมือนกัน
อ่ะ นี่สวยมาก
เฮ้ย แลกกล่องดินสอกันใช้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ฟูฟิลฟูฟิลจ้าฟูฟิลเพื่อนรักเพื่อน love นี่เราแลกกล่องดินสอกันไหม
ได้ยังไงล่ะแม่ฉันก็ฆ่าฉันตายสิเราไม่ใช่พี่น้องกันซะหน่อย
หรอหนูนี่
ไม่
ยังไม่ทันจะถามเลย ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนแท้ที่กินกันได้เราจะเป็นพี่น้องกันได้ ฉันคิดผิด เฮ้ยแฝดฉันน่ะอิจฉาเธอมากเลยนะอยากมีแฝดเหมือนเธอบ้างอ่ะจะได้แลกกล่องดินสอกันใช้ได้
ไม่ใช่แค่กล่องดินสอนะแลกได้หมดทุกอย่างเลย เฮ้ยดิวตุ๊กตาเธอน่ารักอะเราเบอร์ของเราแล้วสลับกันได้ไหม
โหได้อยู่แล้วสิมา เฮ้ยเดียกิ๊บเธอสวยจังเลยอะเราขอยืมได้ไหม
ได้สิ นี่ อุ้ยของเธอสวยมากเลยนะเนี่ย
มากเลยนะเนี่ย
หุยน่าอิจฉาจังเลยอ่ะหูนี่แลกได้ทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
ใช่ดิวเดี๋ยวคืนนี้แลกกางเกงในกันใส่นะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เพื่อนกันทุกที่ โอ๊ยปูฟิวฉันปวดฉี่อ่ะ
ปวดฉี่ก็ไปห้องน้ำสิ จะมาบอกฉันทำไม
โอ๊ยก็เมื่อคืนน่ะคือฉันเพิ่งดูหนังผีแล้วฉันกลัวไม่กล้าไปคนเดียวมันเป็นผีในห้องน้ำด้วยจะไปกับฉันหน่อยได้ไหมนะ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 
ฉันไม่ปวดอ่ะ
เพื่อนใจร้ายหนูดี
ไม่
ทั้งสองคนเลยอันไปก่อนก็ได้
เฮ้ยปวดฉี่อะไปเข้าห้องน้ำกัน
เนี่ยพิมพ์สองคนนี้เขาไปห้องน้ำแล้วไม่ไปกับเขาล่ะ
เฮ้ยไม่ทันแล้วแหละ
หมายความว่าไงอะ
นองเลย <laughs> อยากมีคู่แฝดบ้างจังเลยจะได้มีเพื่อนไปเข้าห้องน้ำ ใครก็ได้ช่วยด้วย